หากใครหาร้านกด game pass ดีๆต้องนี่เลยครับผม Umarubuxshop และเลื่อนลงมาครับแล้วก็กดที่ตรงนี้ครับก็จะมี game pass มากมายที่คนซื้อในราคาย่อมเยาครับผมไม่ว่าจะเป็น Dark Blade Devil Fruit Mastery คูณ2หรือว่า XP คูณ2ครับในระบบ ID Pass นะผมที่จะส่งให้เข้ารหัสคุณอย่างรวดเร็วเลยครับผมต้องนี่แล้วผม Umarubuxshop นะครับผมเติมง่ายได้ไวครับผม Bear Shop ร้านกดผลในเกม Blox Fruits ราคาถูกมีให้ถึง rate 8 และยังมีบริการต่างๆอีกมากมายภายในเพจตรงนี้ครับผม Bear Shop ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม ARC SHOP รับบริการเติม Robux มีทั้งแบบ VIP Server และ ID Pass และ Robux นั้น rate ก็มีถึง rate 6ต้องนี่เลยครับผม ARC SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม EditMei Shop ร้านรับฟาร์ม และยังกดผลแมป Blox Fruits และกด gem แมป Tower of Star Defense อีกด้วย และในทุกวันตอนเย็นเนี่ยยังมีผลของ One Piece Legendary มาขายให้ในทุกๆวันครับและยังมีรหัสเกม Blox Fruits สุดโหดมาขายให้ผู้ชมเลือกซื้อกันด้วยต้องนี่เลยผมร้าน EditMei Shop รับฟาร์ม Roblox ราคาถูกครับผม Bear Shop ร้านกดผลในเกม Blox Fruits ราคาถูกมีให้ถึง rate 8 และยังมีบริการต่างๆอีกมากมายภายในเพจตรงนี้ครับผม Bear Shop ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม ARC SHOP รับบริการเติม Robux มีทั้งแบบ VIP Server และ ID Pass และ Robux นั้น rate ก็มีถึง rate 6ต้องนี่เลยครับผม ARC SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม EditMei Shop ร้านรับฟาร์มและยังกดผลแมป Blox Fruits และกด gem แมป Tower of Star Defense อีกด้วย และในทุกวันตอนเย็นเนี่ยยังมีผลของ One Piece Legendary มาขายให้ในทุกๆวันครับและยังมีรหัสเกม Blox Fruits สุดโหดมาขายให้ผู้ชมเลือกซื้อกันด้วยต้องนี่เลยผมร้าน EditMei Shop รับฟาร์ม Roblox ราคาถูกครับผม
ถ้าใครที่กำลังมองหาเว็บสุ่มต่างๆ สุ่ม wallet สุ่มของรางวัลต่างๆ สุ่มไอดีเกมเราขอแนะนำเว็บนี้เลย BedZone.net อย่างแรกที่เราจะทำคือการสมัครสมาชิกนะครับผมสามารถสมัครด้วย Facebook แล้วก็สามารถสมัครด้วยตัวเว็บได้นะโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสมัครด้วยตัวเว็บนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ทำการสมัครเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมตอนนี้คือเรามีอยู่0เครดิตนะต่อไปคือเราจะทำการเติมเงินนะครับผมการเติมเงินนะเราจะทำการเติมเงินด้วย wallet ซองของขวัญครับกดเข้าไปเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินนะครับผมหนึ่งเลยคือเปิดแอป True Money Wallet นะครับผมทำตามภาพเลยนะฮะสองคือกดตรงคำว่าซองของขวัญนะครับตามภาพเลยนะครับผมแล้วก็ที่สามนะครับกรอกจำนวนเงินแล้วก็กรอกตามตัวอย่างเลยนะครับผมว่าต้องกรอกอะไรแบบไหนนะฮะแล้วก็อันที่สี่นะครับคือกดปุ่มยืนยันแล้วก็อันที่ห้าคือนำลิงก์นะครับผมคัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บเลยนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้แล้วเราก็นำลิงก์มาใส่นะครับผมเดี๋ยวผมไปเติมสักครู่นะฮะโอเคครับผมตอนนี้เราก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลนะครับผมก็จะมีเกมมากมายนะครับผมก็จะมีสุ่มของ Roblox สุ่มเพชร Free Fire สุ่มไอดีสุด rare แล้วก็เฮ้ยสุ่ม wallet ทุกคนอะไรเนี่ยตู้สุ่ม wallet คูณ2 100จะได้200เองงั้นผมเริ่มสุ่มเลยดีกว่านะครับผมไม่รีรอนะ ครั้งแรกได้19เครดิตนะครับผมไม่เป็นไรครับสุ่มใหม่นะทุกคน เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว100 100 100เฮ้ย100 wallet what the คูณ2คือ200นะเนี่ยแต่เขาบอกว่าให้ติดต่อเพจนะแต่ว่าคือตอนนี้ผมมีเครดิตเหลือผมสุ่มรัวๆเลยนะทุกคนผมว่าเว็บ bug แน่เลยผมว่านะเฮ้ย5เครดิตอุ้ยเกือบเฉียด500เมื่อกี้โอเคได้10เครดิตมันไม่ได้ไม่เสียนะเมื่อกี้โอเคสุ่มเรื่อยๆเลยนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว300 บาท300 บาทเดี๋ยวทุกคนเฮ้ยผมลงทุน10 บาทได้300 บาทคูณ2เป็น600โอ้โหรวมๆแล้วตอนนี้คือผมได้มา800 บาทนะครับผมจาก100 บาท what the โอเคผมรีบสุ่มดีกว่าเดี๋ยวมันหาย bug นะทุกคน เฮ้ยทุกคนผมได้อีกแล้ว100 บาทโอ้โหผมว่าผมพอแล้วผมติดต่อเพจดีกว่านะครับทุกคนผมเดี๋ยวผมก็จะทำการทักเพจเลยนะครับผมแล้วก็แอดมินเขาก็จะทำการจัดการให้เราเลยนะครับผมแล้วค่อยบอกว่าเราได้อะไรนะครับผม แล้วก็ทำการส่งเบอร์เราไปนะครับผมแล้วก็รอสักครู่นะฮะทุกคน โอเคครับเพียงเท่านี้เงินก็จะเข้า wallet ง่ายๆเลยนะครับผมก็ไปสุ่มกันได้นะครับเว็บ BedZone.net นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผม X4R นะครับแล้วกูเต้นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอยู่ได้แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Blox Fruits นะครับผมวันนี้ผมจะมาทดสอบสังคมกันวันนี้เนี่ยผมจะปลอมเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับนี่คุณผู้ชมดู เห็นไหมผมชื่อว่าประยุทธ์หน้าตูดเว้ยไม่รู้ว่าชื่อมันเนียนหรือเปล่านะผมสร้างไว้แบบเป็นปีแล้วนะรหัสเนี้ยก็ไม่ได้เข้ามาเลยนะครับโอเคซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเกรียนคนตามชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปเลยนะครับก็อย่างที่เห็นเลยว่ารหัสนี้ยังเวล1มีตังค์100ก็คือพูดง่ายๆว่าผู้เล่นใหม่ทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับว่ามันมีใครมาวะเนี่ยผลแสงด้วยอย่างเท่เลยว่ะคนดูโอเคครับผมก่อนที่ไปดูว่าผมเกรียนคนยังไงนะฝากกดไลค์ครบ50ไลค์ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองโอเคครับถ้ากดแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับคนดูว่าเราจะเกรียนคนยังไงนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาะแรกนะคนดูเราจะมาหาคนลอยแล้วกันนะครับคนนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ Airplay เฮ้ยไม่ใช่ Airplay เขาชื่อว่าอากิเพซัตนะครับผมจะแกล้งพิมพ์เลยอ้าวเขาหายไปแล้วเว้ยคนดูเอ้าเขาไปเร็วมากเลยนะครับผมจะพิมพ์ไว้แล้วกันสวัสดีค่ะปึ๊บเอ้าทุกคน ปึ๊บ เอ้า ทุกคนเขาออกเว้ยออกต่อหน้าผมเลยโอเคผมจะถามนี้แล้วกันสวัสดีค่ะทุกคนว่าเขาจะตอบผมไหมอ่ะทำไมนายพิมพ์นานจังเลยเขาชื่ออะไรอ่ะดีครับผมจะพิมพ์ว่า สอนฟาร์มหน่อยทีทุกคนว่าเขาจะสอนเราไหมอุ้ยเขาวิ่งแล้ววิ่งวนนี่นายบูชายันหรือเปล่าเนี่ยคนเขาเหมือนบูชายันเลยเขาวิ่งไปรอบๆนะครับ ผมพาฟาร์มข้ามเวลโอเคครับเขาพาเราฟาร์มข้ามเวลผมไม่รู้ว่าเขาจะพาไปไหนนะไม่รู้ว่า Water Seven หรือเปล่านะครับผมจะถามเขาแล้วกันอุ้ยเขาตกน้ำคนดูอุ้ยเขาเอ้าเขาหายไปแล้วเฮ้ยอ๋ออยู่นี่โอเคนะครับผมจะถามเขาแล้วกันว่าสุ่มผลให้หน่อยได้ไหม สุ่มผลให้หน่อยคนดูทุกคนว่าเขาจะสุ่มให้เราไหมโอเคนะครับตอนนี้เราใกล้ถึงเกาะสุ่มผลอาจจะอ้าว มันจะพาผมไปไหนวะอ๋อนี่ไงมันจะพาเรามาสุ่มผลนะครับนี่ทุกคนเราลงเลยใช่ไหมเขาไปนู่นแล้วนะครับผมจะตามเขาไปเลยนะทุกคนแต่ว่าผมจะใช้ชีวิตลำบากนิดนึงสามารถได้แค่หนึ่งทีเว้ยเห็นไหมผมได้แค่หนึ่งทีนะครับทุกคนครับทุกคนผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยเว้ยนะครับการที่ผมได้แค่หนึ่งทีนะครับนายสุ่มเหมือนเราหน่อยได้ไหม เราเป็นผู้เล่นใหม่นะเห็นใจเราหน่อยเขาบอกว่าตามมานะครับทุกคนคือเขาไม่สุ่มผลให้เราหรือเปล่าหรือว่าสุ่มวะทุกคนเอ้ยแต่ดูเหมือนเขาจะไม่ให้นะครับโอเคครับแต่ว่าเราไม่โกรธเขาเพราะมันสุ่มแพงเว้ยแล้วเขาจะพาเรามาเกาะนี้เพื่ออะไรวะทุกคนผมงงเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือเหมือนเขากำลังจะไปเกาะ Water Seven นะเว้ยเพื่อนๆผมก็จะรอเขาไปนะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างจะไกลเลยนะครับ Water Seven ผมไม่รู้ว่าเขาจะพาผมไปเกาะ Water Seven หรือว่าเกาะมาโจแลนหรือเปล่านะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับเราต้องติดตามดูนะครับว่าเขาจะพาเราไปเกาะไหนเว้ยโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเกาะแล้วนะครับ Water Seven นั่นเองนะครับผมจะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผมเนี่ยจะ set spawn point ไว้ก่อนนะครับกันตายนะผมจะไม่โง่เหมือนในแซมแน่นอนนะครับที่มันไปตายเหมือนเมื่อวานนะครับคนดูโอเคนะครับตอนนี้เรามาถึงที่เกาะแล้วนะครับหาจุด spawn point โอเคอยู่นี่นะครับถือว่า easy นะครับในการ spawn point ตัวนี้เราก็ spawn point แล้วนะครับ เราเนี่ยจะให้เขาพาไปฟาร์มเลยดีกว่านะครับผมแต่คือเราไม่ได้ผลเว้ยนะครับคุณดูก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะไม่โกรธเขาแล้วกันนะครับ ไม่โกรธมั้งนะครับ เขาบอกว่า save ยังอ่ะ ผมจะบอกว่า save แล้วนะครับผม save แล้วโอเคนะครับ แล้วเราก็จะให้เขาพาไปนะครับ เขาบอกว่ารอนะครับคุณดูโอเคนะครับเขาน่าจะตีให้มันเหลือเวลน้อยๆเว้ยนะครับคุณดู เหลือเลือดน้อยๆสิไม่ใช่เวลเดี๋ยวนี้ผมมือหมดแล้วนะครับผมทุกคน นี่เราก็ใช้ step นะครับผม คือเราเวลน้อยเว้ยเลยไม่มีใครสามารถทำร้ายร่างกายเราได้นั่นเองนะครับ ยกเว้นม็อบพวกนี้นะครับผมโดนฆ่าตายเว้ยคนดู โอเคครับเขาทำให้เลือดเหลือน้อยแล้ว เราจะปุ๊บ อุ้ย อุ้ย เราตายเลย โอ้โหเลือดเหลือสีแดงเราเทเราฆ่าไม่ได้เลย โอเคครับ เราต้องรอ cooldown stamina แล้วก็ปล่อย Z ปูม มันตีแรงมากๆเลยดูคุณผมตายแล้วอะ อย่างนี้คือแย่มากๆเลย เราต้องไปปุ๊บ อุ้ยทุกคนเริ่มมันรีแล้วเว้ย ปุ๊บปุ๊บอุ้ยเริ่มมันรีแล้ว ผมฆ่าไม่ได้จริงๆนะผมควรจะซื้อดาบ แต่ว่าผมก็ไม่ซื้อไม่รู้มันเพราะอะไรเหมือนกัน โอเคนะครับ ผมจะบอกเขาเลยนะ เขายืนอยู่นี่นะครับ ผมจะบอกเขา อย่าเข้ามาดิ อะไรวะ อย่าเข้ามาดิ ตอนตีให้โอเค ทุกคน เขาบอกอย่าเข้ามาดิแล้วผม อุ้ย ผมจะบอกเขาเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับผมจะพิมพ์บอกเลยนะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวเราไปก่อนนะ โอเคนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วเว้ยนะครับ ทุกคน ถือว่าครั้งนี้เนี่ย เราเจอคนดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยใครชอบผมฝากกดไลค์ติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับผมขอลาไปก่อนละกันนะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบอะไรฝากกดไลค์ไม่ต้องกดติดตามก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ see you again next time ครับผมบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันครับว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาทดสอบสังคมด้วยอะไรนะครับใครอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพิจารณานะครับแล้วก็มาทำให้นะครับส่วน Q&A ผมก็ได้โพสต์ไปแล้วนะครับให้ทุกคนไปเมนได้เลยนะครับในชุมชนที่ผมรับ Q&A นะผมจะตอบให้ตอน10,000 sub นะครับโอเคทุกคนบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันฮะ